สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาพบกันแล้วค่ะ กับกิตติมาสาวบ้านดอนนะคะ เมื่อวานนี้ไปถ่ายควายตากแดด ฮ้อนฮ้อน บัดนี้ก็มายามมื้อแลงก็เห็นเพิ่นเขาเจ้าตากข้าวอยู่ เขาเจ้าเก็บข้าวไว้ เขาเจ้าว่า โอ้ย ฝนส่งบ่ตกดอกว่า ถ้าบ่เป็นหยังมันก็ส่งสิบ่อันลอดพื้นเนาะ เขาเจ้าตากได้แดดสองแดด แดดสามจั่งสิเอาว่าซั่น บัดนี้เมื่อคืนนี้มันตกเบิดคืนเลยบัดนี้ ข้าวจะเป็นจั่งใดบัดนี้นะ ข้าวปลูกเท่านั้นพอแล้ว ตากเอาข้าวปลูก ทีนี้ฝนมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ จนเดี๋ยวนี้ยังบ่เซาเลย บัดนี้ทางอื่นผัดว่าน้ำหลาย น้ำท่วม น้ำไหล แต่ทางนี้หั้นตกห้ำข้าว ข้าวตากแดดนะ เฮาบ่ได้ตาก ตากฝนเด้ มืดฝน หมู่หนึ่งไป หมู่หนึ่งมา หมู่หนึ่งไป หมู่หนึ่งมา พอปานนั้นเลย มันสิมาทางใดนะ สิมาหรือสิไปทางนั้น รอบแรกหั้นเตี้ยนหมู มารอบนี้ว่า 58 จังหวัดฝนจะตก เขาว่า คมปาชุ เขาว่า โอ้ มาอย่าง ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ มาอย่างมืดฟ้ามัวดินเลย ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ผู้เขาเจ้าตากข้าวโลด จักว่าจั่งใดล่ะเนาะ ข้าวเต็มสนามยังเมื่อวานนี้ถ่าย มื้อนี้ฝนตก เพราะว่าพยากรณ์ไว้เนาะว่า 12 ถึง 20 มื้อนี้ก็หาวันที่ 14 14 มื้อนี้ เพราะว่าเดือนตุลามันจะเคยฝนมา หลายๆ ปีผ่านๆ มาเนาะ เดือนตุลานี่ตกเบิดเดือนเลย อันนี้ใครอยู่มาเป็นช่วงเป็นช่วง ผู้ใดจะเกี่ยวข้าวก็โจ๊ะๆ ไว้ก่อนเด้อค่ะ มันซั่นแล้ว โอ้ย บ่มีบ่อนตากข้าวแล้ว รถหนึ่งสองรถนี่บ่มีบ่อนตากแล้ว ฝนตกแบบนี้ ข้าวมันจะเป็นคือข้าวอันตกหมกอย่างนั้น เอาไปเฮ็ดข้าวปลูกก็บ่ได้เด้ เพราะว่าข้าวบ่แห้ง ข้าวตากบ่คักหั้นนะ ตากบ่แห้ง โอ้ ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น ไหลไปแล้ว ไปแล้ว ไหลไปแล้ว ไหลไปแล้ว เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กว่าสิหัน ตั้งแต่เมื่อคืนพุ้นเด้อค่ะเนี่ย ตั้งแต่ 6 ทุ่มเนาะ ฝนตกหั้น ตั้งแต่ 6 ทุ่ม ฝนตกตั้งแต่ 6 ทุ่ม เดี๋ยวนี้ก็เที่ยงอะ ยังบ่ได้ไปเลย ยังปกคลุมอยู่ พื้นฟ้ามืดหมอก เดี๋ยวมาอ่านคำคมให้ฟังก่อน บ่ได้ไปถ่ายควาย บ่ได้ไปเลาะอันหม่องอัน ว่าสิแรกว่าสิไปถ่ายควายหม่องอันที่อยู่ใกล้ๆ อันหนองทอยนะ บ่ได้ไป ว่าสิไปถ่ายเบิ่งอันเขาเจ้าเก็บข้าวก็บ่ได้ไป เพราะว่าเอาอีกแดดหนึ่งก็พอแหละ เพิ่นว่าจะได้อันเก็บข้าว เพิ่นว่า บัดนี้ผัดฝนตกเด้บัดนี้ มาตั้งแต่คืนนี้ พยากรณ์ก็จะแม่นๆ เนาะ 12 พุ้นล่ะ วันนี้มันมา 14 13 มันมา 13 คืนวันที่ 13 มื้อนี้ 14 มาฮอด ฮอดเลยพุ้น บ่ได้ฮอดเลยหรอก ฮอดบ้านดอนทอย ฮอดเลยติ ฮอดบ้านดอนทอย อ่านคำคมให้ฟังก่อน พิจารณาชีวิต อะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็รีบทำ ทำไปเถอะ ถ้าอะไรที่ทำให้เรามีความสุข ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อย่ารำคาญคนที่ทักทายคุณในทุกเช้า เพราะมีไม่กี่คนหรอกที่ตื่นขึ้นมาก็นึกถึงคุณเป็นคนแรก เราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าสักคนเดียว ไม่มีเวลานับถอยหลัง ไม่รู้ล่วงหน้าว่าวันไหนเวลาไหน ที่ต้องจากเพื่อน พี่น้อง พ่อแม่ อย่ามัวกลุ้มใจกับอดีต อย่ามัวทะเลาะกับใคร มันเสียเวลา พูดดีทำดีกับทุกคน โดยเฉพาะคนใกล้ตัว มีอะไรต้องรีบทำ แต่ยังไม่ทำ ให้ทำในวันนี้ อะไรค้างคาใจก็จงรีบทำ ก่อนที่มันจะสายไป ให้อภัยทุกอย่างทั้งคนอื่นและตัวเราเอง และอนาคต เพราะว่าเราไม่รู้เวลาที่แน่นอน ไม่รู้ว่าวันเวลาจะมาถึงเราวันไหน เรารู้แต่วันเกิด แต่วันที่เราตายเราไม่รู้ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตก็จงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา จงดูแลตัวเองและดูแลคนใกล้ชิดของท่านให้ดีด้วย ดูแลก่อนที่จะไม่มีโอกาส ก่อนที่มันจะสายเกินไป จงทำจิตใจให้เข้มแข็ง จงทำสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ รีบทำเสียแต่วันนี้ ก่อนที่ไม่มีโอกาสที่จะทำ ก่อนที่ไม่มีโอกาสจะแก้ตัว ทำวันนี้ไม่เสียหาย รีบทำตั้งแต่วินาทีนี้ ก็จะดีแก่ตัวเองและคนรอบข้าง คนใกล้ชิด อย่าทำดีกับคนอื่น จงทำดีกับคนใกล้ตัว และคนที่เป็นห่วงเรา ส่วนคำคมก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามชมบรรยากาศฝนตกไปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ไปไสบ่ได้แล้วค่ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนแล้ว ไปไสบ่ได้ ห่านั้นไปแล้วก็เหลือจะมีอีกห่าใหม่เข้ามา นี่ ผ่านไปแล้วห่านี้ ห่านี้ผ่านไปแล้ว ตั้งแต่ตกมานี่ บ่แม่นฮอด 20 ห่าแล้วบ่ ที่ผ่านไปผ่านมานี่ 20 ห่าแล้วนี่ เดี๋ยวก็แห้ง เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็แห้ง เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ตก พอปานนั้นล่ะ ถ้ามื้อใดออกนอกบ้านได้กะจะถ่ายวิวนอกบ้าน ทุ่งนา ป่าเขา บ่มีป่า บ่มีเขา เพราะว่าบ่ได้ใกล้ภูเขา จะมีแต่ทุ่งนากับป่าเขา ป่าเขาไป มื้อนั้นก็ไปถ่ายกะรถติดหล่มอีก แถวใกล้ๆ นี่ ฝนตกแบบนี้ล่ะ รถมันก็เลยติดหล่ม ขนาดคนยังหล่มเลยเนาะ กะเซินสิรถเนาะ รถพันหนักแท้ มันก็ติดเลยเนาะ ดินบวม ฝนตกบ่อยๆ ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านผู้ชมและก็ FC นะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อะไรที่ยังไม่ได้ทำก็รีบทำ เดี๋ยวไม่มีโอกาสที่จะทำ ความเจ็บความไข้เป็นเรื่องธรรมดา เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทาง ทั้งในโลกนี้และก็ในโลกหน้า เตรียมเดินทางให้ดี เพื่อจิตวิญญาณของเราจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ขอให้ทุกคนดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง และก็ช่วยเหลือแบ่งปัน ขอให้ทุกคนน่ะปลอดภัย ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าเจ็บอย่าจน สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนเด้อจ้า สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า